อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจ ยู สิบสอง นะครับ สวัสดีแฟนเพจเซียนสนด้วยนะครับ วันนี้ สิบห้า ตุลาคมนะ เราเจอ ในวันที่ อาทิตย์นี้ กลับ มา นะครับ ก็ อ่ะ เนชั่นลีกเนี่ยก็เป็นทางด้าน ฝรั่งเศสนะครับ ส่วนอันดับสามนี่ก็เป็น ทีมอย่างอิตาลีนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อช่วงเช้านี้ก็มีฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็ บราซิลเนี่ยยิงอุรุกวัยไปเละนะ สี่ต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านอาร์เจนตินานี่ชนะ เปรูแค่ ชนะเปรูแค่หนึ่งศูนย์นะฮะ ไม่พอเพราะว่ามันต่อลูกครึ่งนะครับ ก็น่าจะจบสิ้นนะโปรแกรมทีมชาตินะครับ วันนี้ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ข้อความมาคุยกันนะฮะ มี หลายๆท่านเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ มีคุณสุเนศบอกว่าภาพติดๆดับๆอ่ะก็ถ้าโอเคแล้วพิมพ์มาบอกนิดนึงนะฮะว่าภาพมีปัญหาหรือเปล่านะครับ คุณสง่าว่าสวัสดีกุศลช่วยแชร์แล้วครับอ่ะคุณพี่สง่าด้วยนะครับ คุณพิเชษบอกว่าสวัสดีครับ ทักทายครับอ่ะสวัสดีนะฮะ นะครับ เอ่อ เอ่อ ก็ขอบคุณทุกข้อความนะ คุณเบิร์ตบอกสวัสดีทักทายครับอ่ะสวัสดีด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ทางด้านเว็บ ยู สิบสอง สปอร์ต ดอท เน็ต นะครับ แล้วก็ Facebook Page ยู สิบสอง Sports นะครับ รวมถึงใครอยากลงทุนอยากเชียร์บอลก็แอดไลน์ไปได้นะครับ แอท ดับเบิลยู อี บี แล้วก็ U แล้วก็หนึ่ง เลขสองนะครับ แอท เว็บ ยู สิบสอง นะครับ ก็ เป็นเว็บที่ผมรับประกันนะครับว่าเชื่อถือได้นะครับอ่ะข้อความก็ยังส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้โปรแกรมเกมระดับสโมสรกลับมาแล้วนะฮะ เพราะว่า ก็ทีมชาติหมดครบโปรแกรมนะครับ คืนนี้นี่ก็มีบอลใหญ่เลยนะครับ เอ่อ ทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันฮอฟเฟนไฮม์เจอโคโลนนะครับ ฮอฟเฟนไฮม์ก็เล่นในบ้านดี ส่วนโคโลนก็เป็นทีมที่ฟอร์มร้อนนะครับ ตอนนี้โคโลนอันดับหก แล้วก็ ทางด้าน ลีกเอิงเนี่ยมีปารีสแซงต์แชร์กแมงนะมาเจออองเช่นะครับ ซึ่งคู่นี้นี่ก็ อ่าปารีสในเกมนี้ไม่มีเนย์มาร์กับไม่มีเมสซี่แน่นอน เพราะว่าสองคนนี้ไปเล่นบอลอเมริกาใต้นะครับ แล้วมาเพิ่งเตะเมื่อเช้าน่าจะกลับมาไม่ทันนะฮะ นอกจากนี้ก็มีบอลจากแชมเปี้ยนชิพนะเวสต์บอมเจอเออร์มิงแฮมนะฮะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะครับ อ่ะมาดูข่าวจากเว็บ ยี่สิบสอง Sport กันหน่อยนะฮะ ก็ตามที่ผมพาดหัวไปนี่ก็มีเรื่องราวของ ก็มีเรื่องราวของเอ่อ ซาร่านะครับ ซาร่านี่ลิเวอร์พูลก็กำลังจะต่อสัญญาให้นะเพราะว่า เป็นกำลังหลักสำคัญมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ พูดง่ายว่า ก็ น่าจะไม่ปล่อยหรอกนะครับถึงแม้จะเรียกสัญญาเรียกค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นก็ตามนะฮะส่วนลาฮิมสเตอร์ลิงนี่ก็ทุกวันนี้ก็น่าจะพร้อมย้ายนะครับเพราะว่าแมนซิตี้ก็แทบไม่ใช้งานนะครับ อ่ามาดูเรื่องลาฮิมสเตอร์ลิงกันหน่อยก็เขาบอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยตอนนี้สัญญาก็เริ่มใกล้จะหมดนะแล้วก็หลังๆเนี่ยเป็นสำรองเยอะนะครับเพราะว่าเป๊ปก็ชอบใช้เฟรันตอเรสรวมถึงใช้ นักเตะอย่างฟิลโฟเดนนะครับใช้ตัวที่มันผลงานดีอย่างบาร์นาโดซินวานะครับหลังๆลาฮิมสเตอร์ลิงฟอร์มตกนะแล้วก็บางทีถูกจับไปเล่น false nine เนี่ยก็เลยเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัดนะครับก็ทำให้ ตอนนี้สเตอร์ลิงต้องเปิดอกคุยกับเป๊ปนะว่ายังจะใช้งานเขาอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าได้ลงน้อยก็อาจจะย้ายนะครับโดยสเตอร์ลิงบอกว่าเปิดโอกาสที่จะไปเล่นที่ต่างประเทศนะเพราะว่าก็มี ความสนใจจากบาร์เซโลนานะครับซึ่งผมว่าดูแล้วเป็นไปได้ยากเพราะว่าบาร์ซ่าทุกวันนี้ไม่มีเงินนะแล้วก็ถ้าดึงสเตอร์ลิงนี่ก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะว่าสเตอร์ลิงก็อายุยังไม่ได้มากนะครับดูแล้วอาจจะยากแต่ก็มีโอกาสย้ายนะอยู่ที่ว่าสเตอร์ลิงจะย้ายไปไหนหรือว่าไปนิวคาสเซิลไหมล่ะนะครับทีมเงินถุงเงินถังกำลังมานะครับ ส่วนนอกนั้นนี่ก็ เรื่องของ เป เอส เช นะแน่นอนว่าไปเชียร์ เป เอส เช คืนนี้ก็ต้องฝากความหวังที่ คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเพราะว่า ทางด้าน เมสซี่เนี่ย ก็ยังไม่พร้อมนะฮะเมสซี่ไปเล่นให้อาร์เจนเมื่อเช้ากลับไม่ทันแน่นอนเนย์มาร์ก็ไม่ทันเพราะนั้นปารีสใครเชียร์คืนนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เอ็มบัปเป้ซึ่งโปเชติโน่นะครับกุนซือปารีสคนปัจจุบันก็บอกว่า ก็ยังหวังว่าจะให้เอ็มบัปเป้เนี่ยเปลี่ยนใจอยู่กับปารีสต่อนะเพราะว่าก็เป็นกลจักรสำคัญของทีมนะครับแต่ผมบอกเลยว่า เอ็มบัปเป้น่าจะอยู่ยากนะครับเพราะว่าใจแม่งไปมาดริดแล้วนะสำหรับเอ็มบัปเป้นะ แล้วก็ที่สำคัญผมว่าเผลอๆมาดริดแม่งจะได้ปอป็อกบาด้วยเพราะป็อกบาก็จะหมดสัญญากับแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็ผมว่าเอ็มบัปเป้นี่น่าจะย้ายนะครับถึงแม้พอสอยากจะให้อยู่ต่อนะฮะ ก็ เชื่อว่า เชื่อว่าพอสนี่ก็ยังอยากให้เอ็มบัปเป้อยู่เพราะว่าก็เป็นนักเตะที่กำลังฟอร์มดีนะแต่ว่ามันก็มีข่าวว่า เอ่อ ถ้าเกิดปารีสเสียเอ็มบัปเป้จริงๆเนี่ยปารีสก็จะไปเอาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับซึ่ง ผมว่าฮาแลนด์มันเป็นนักเตะที่มีความกระตือรือร้นน่ะไม่รู้จะอยากมาเล่นลีกเอิงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเจอเงินปารีสไปนี่ก็ไม่แน่นะฮะ นอกนั้นนี่ก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลนะเตรียมทุบเพดาน เงินเดือนของสโมสรนะครับทุกวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจ่ายสูงสุดคือ เฟอร์กิลฟานไดนะครับกองหลัง กับเอ่อกองหลังรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับรับ สองแสน แต่โมซาร่าเนี่ยสัญญากำลังใกล้หมดนะครับแล้วก็เขาบอกว่าซาร่าขอประมาณ สามแสนสี่ ซึ่งผมคิดว่า ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ลิเวอร์พูลจริงๆจ่ายได้นะครับแต่ว่า ก็น่าจะยอมทุบสถิติเพื่อซาร่านะเพราะว่าทุกวันนี้เขาว่ากันตามตรงในพรีเมียร์ลีกอะ ดาวเตะที่เป็นตัวรุกเบอร์หนึ่งของลีกผมคิดว่าน่าจะเป็นโมซาร่านะเพราะว่า โรนัลโดนี่ก็เริ่มโรยราส่วน ของแมนซิตี้นี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกรดแบบกองกลางอ่ะถ้าตัวรุกแบบธรรมชาติผมว่าซาร่าก็น่าจะดีสุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลยอมที่จะทำลายเพดานนะจ่าย สามแสนห้าหมื่น นะไม่ใช่ สามแสนสี่หมื่น อย่างที่ผมบอกเลยนะเพราะว่า สามแสนสี่หมื่น นี่เป็นตัวเลขที่บางสื่อรายงานแต่ว่าผมคิดว่าถ้า สามแสนห้าหมื่น ก็เป็นตัวเลขที่สมน้ำสมเนื้อกับความสามารถซาร่านะครับเพราะนั้นก็น่าจะทำลายสถิติยับเลยนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ลิเวอร์พูลเคยจ่าย อย่างที่บอกคือ ฟานไดแค่ สองแสน นะครับ ก็ซาร่าเนี่ยขอ สามแสนห้าหมื่น ซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่สมน้ำสมเนื้อ แล้วก็แต่สัญญาจะยาวหน่อยถึง สองพันยี่สิบหก นะครับตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด หมายความว่าก็จะขอสัญญายาวห้าปีนะตอนนี้ซาร่ายี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นจะอยู่กับ ลิเวอร์พูลถึงสามสิบสี่นะครับอืมก็ ถ้าซาร่าอายุสามสิบสี่ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะในการจ่าย สามแสนห้าหมื่น นะครับลิเวอร์พูลต้องคิดตรงนี้นะผมว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องคิดเรื่องว่าตัวเลขมันแพงอ่ะ สามแสนห้าหมื่น กับซาร่าผมว่าเหมาะสมแต่ว่าระยะเวลามันยาวลิเวอร์พูลต้องคิดตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าซาร่าอายุสามสิบเอ็ดอายุสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเล่นดีเหมือนทุกวันนี้หรือเปล่านะครับ วันนี้เรื่องต่อสัญญาเยอะนะแล้วก็มีสัญญาเปดรี้นะครับกับบาร์ซ่าซึ่งก็ บาร์ซ่านี่ทุกวันนี้ก็ต้องพยายามรั้งแกนหลักซึ่งเป็นดาวรุ่งให้อยู่ต่อนะครับเขาบอกว่าเปดรี้ต่อสัญญากับบาร์ซ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อถึงสองพันยี่สิบหกนะครับก็ต่อยาวห้าปีเหมือนกัน โดยค่าฉีกสัญญาแม่งพันล้านยูโรนะผมว่าราคานี้แม่งไม่น่าจะมีใครกล้าฉีกนะครับแต่ที่แน่ๆก็ บาร์ซ่าแม่งต้องตั้งค่าฉีกแพงแน่นอนเพราะว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยตั้งเนย์มาร์สองร้อยยี่สิบสองล้านยูโรไงแล้วก็มีปารีสมากล้าฉีกสัญญานะครับก็เลยตั้งคราวนี้ค่าตัวเปดี้พันล้านนะครับก็เซ็นห้าปีนะก็ กองกลางตัวหลักบาร์ซ่าในยุค สาม สี่ ห้า ปีนี้ก็ต้องเป็นเปดี้แน่นอนนะครับ ส่วนนอกนั้นนี่ก็มีข่าวเชลซีนะครับเชลซีนี่เตรียมที่จะ อ่า ต้องพักผู้เล่นพอสมควรนะเพราะว่า มีนักเตะเนี่ยไปเจ็บจากเกมทีมชาติมาเยอะนะครับลูกากูนี่ต้องเช็คความฟิตนะแล้วก็ตัวอย่างจอร์จินโญ่เนี่ยก็ต้องเช็คความฟิตเพราะนั้น เชลซีก็อาจจะขาดผู้เล่นพอสมควรนะแล้วต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดแม่งก็เคยทำแสบมาละโดยเฉพาะ เกมที่เคยเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วเบรนท์ฟอร์ดแม่งตามหลังสองรอบแล้วไล่ตีเสมอ สามสาม นะฮะ โดยเขาบอกว่าทูเคิลเนี่ยปวดหัวนะเพราะว่า เทียโก้ซินวานี่ก็กลับมาไม่ทันนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ไปเล่นในทีมชาติบราซิลนะแล้วก็ นอกนั้นนี่ก็กองเต้ก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าหายโควิดแล้วแต่ว่ายังความฟิตไม่ดีนะฮะส่วนคริสเตียนบูลิซิชนี่ตัวรุกอเมริกันนี่ก็เจ็บอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมาดูว่า ต้องมาดูว่าเชลซีจะพร้อมแค่ไหนนะครับสำหรับการที่จะไปเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะอันนั้นก็คือเรื่องของเชลซีนะครับ ข่าวอื่นๆนี่ก็มีเรื่องของ เอ่อ เรื่องของอ่ะตอนนี้เต็งหนึ่งที่จะคุมนิวคาสเซิลเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับไม่น่าเชื่อนะก่อนหน้านี้คอนเต้นะครับแต่ว่าข่าวเงียบๆไปแล้วสำหรับคอนเต้นะครับรวมถึง รวมถึง ก็มีข่าวว่าเอ็ดดี้ฮาวก่อนหน้านี้นะครับแต่ตอนนี้แลมพาร์ดเป็นเต็งหนึ่งนะแล้วก็เต็งสองเนี่ยเป็นทางด้าน กุนซืออย่างลูเซียงฟาฟนะครับลูเซียงฟาฟนี่ก็อดีตกุนซือดอร์ทมุนด์นะฮะเต็งสามเนี่ยเป็นคอนเต้นะเต็งสี่โรเบโตมาร์ติเนสของเบลเยียมนะครับเต็งห้าเป็นเจอราร์ดเพราะฉะนั้นก็ ดูแล้วถ้าแลมพาร์ดกับนิวคาสเซิลก็อาจจะ work นะเพราะว่าแลมพาร์ดนี่ตอนที่ ตอนที่อยู่กับ เชลซีเนี่ยก็ถือว่าให้โอกาสดาวรุ่งเยอะและผลงานดีแต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่พอใจบอร์ดบริหารเชลซีนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพอเชลซีได้ทูเคิลมามันก็ดีกว่าแลมพาร์ดนะฮะก็ต้องมาดูว่าแลมพาร์ดจะได้โอกาสใหม่กับนิวคาสเซิลหรือเปล่านะครับเอาส่วนนี้ก็ผลบอลเมื่อวานนะใครอยากมาเช็คว่ายิงยังไงรูปเกมเป็นยังไงก็มาดูได้นะครับบราซิลชนะอุรุกวัย สี่หนึ่ง นะฮะ แล้วก็อาร์เจนกับเปรูเนี่ย อาร์เจนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับเรื่องราวของข่าวสารนะก็ฝาก ดับเบิลยู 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 ยู สอง สปอร์ต ดอท เน็ต ด้วยนะครับสำหรับหลายท่านที่ชอบเรื่องฟุตบอลนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข่าวจากเว็บต่างประเทศหน่อยนะครับไปดู ยู สิบสอง แล้วไปดูข่าวอย่างสื่ออย่าง บี บี ซี อังกฤษนะครับ สื่อยักษ์ใหญ่ว่าวันนี้เล่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ยังเป็นที่แน่นอนนะว่าสตีฟ บรูซถึงแม้จะมีข่าวว่าจะโดนปลดมาตลอดสัปดาห์นะครับแต่ก็ ยังได้อยู่คุมทีมต่อนะ โดยเฉพาะใน โดยเฉพาะในเกมหน้าที่จะเล่นเนี่ยนะครับเพราะว่าผมว่านิวคาสเซิลก็ยังหากุนซือไม่ทันนะก็เลยต้องใช้สตีฟ บรูซไปก่อนนะครับ ก็นิวคาสเซิลนี่ก็ยังใช้สตีฟ บรูซนะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะลงเล่นในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับของทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทั้งโซชาทั้งทูเคิลนะครับ ส่วนนิวคาสเซิล boss Bruce to stay in charge against Spurs นะครับก็นิวคาสเซิลก็ยังยืนยันนะว่าจะใช้สตีฟ บรูซคุมทีมนัดเจอสเปอร์ไปก่อนนะครับส่วนลิเวอร์พูลอาริซงอาริซง and ฟาบินโย to finish quarantine in Spain after international break นะครับ ก็เขาบอกว่าอาริซงเบเกอร์กับฟาบินโยที่ไปเล่นในทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องมากักตัวที่สเปนก่อนนะครับทำให้พรุ่งนี้เนี่ยเล่นกับวัตฟอร์ดไม่ทันแน่นอนนะฮะ The Holiday Island Club with Global Appeal นะครับก็เขาบอกว่า ทางด้าน ทีมอย่างมามายอร์กาเนี่ยก็ พอดีไม่ได้ไม่ได้มีโปรแกรมไปเล่นทีมชาตินะแต่นักเตะมายอร์กาส่วนใหญ่ก็มีไปพักผ่อนแล้วก็ไป วันหยุดนะครับในช่วงโปรแกรมทีมชาติที่มันไม่มีเตะนะฮะ Sterling open to leave Man City for move abroad นะครับก็เขาบอกว่า Sterling พร้อมย้ายไปเล่นต่างแดนนะก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปแล้วบาร์ซ่าและอัลมาดริด อินเตอร์ ยูเว่อะไรเงี้ยสนใจหรือเปล่านะครับสเตอร์ลิงพร้อมย้ายนะฮะแต่ผมว่าสเตอร์ลิงฟอร์มปัจจุบันนี้ไม่น่าจะมีใครอยากได้นะฮะบาร์เซโลนา teenager เปรดี้ agree new deal with one million euro release clause นะครับก็เปดี้ต่อสัญญากับบาร์ซ่านะค่าฉีกสัญญาพันล้านนะครับก็ข่าวเดิมที่เมื่อกี้เล่าไปละ ประมาณนี้นะครับ บี บี ซี ก็ลงมาว่าลาฟินยาเมื่อเช้าสิลาฟินยาคันทาร่ายิงเบิ้ลให้บราซิลนะลาฟินยานี่ของลีดส์ทุกวันนี้ฟอร์มดีมากนะครับจน จนติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมว่าลีดส์เริ่มจะเล็กเกินไปแล้วสำหรับลาฟินยานะนะครับ นอกนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูข่าวย้ายทีมที่ Sky Sport กันหน่อยนะครับ Sky Sport วันนี้นี่ก็ มีเรื่องของ ปอล ป็อกบา ติโม แวร์เนอร์ ชาวเฟลิกนะครับ ราฮิม สเตอร์ลิงพวกนี้พวกนี้อยู่ในข่ายที่จะย้ายในช่วงเดือนมกราไม่ก็ในช่วงเดือนปิดในช่วงปิดฤดูกาลนี้หมดนะฮะ โดยทางด้าน นักเตะอย่างป็อกบาเนี่ยมันก็ยังไม่ต่อสัญญากับแมนยูนะ นะครับก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้ ยังมีโอกาสที่จะย้ายนะครับยิ่งไปถ้าไปมาดริดนี่ไปประสานงานกับเบนเซม่าแล้วถ้าเอ็มบัปเป้มานี่มันจะเป็น ทรีโอทีมชาติฝรั่งเศสเลยนะครับส่วนติโมแวร์เนอร์เนี่ยก็เป็นข่าวกับทางด้าน นิวคาสเซิลนะเพราะเชลซีทุกวันนี้ก็ใช้ ใช้ลูกากูเป็นหลักนะครับแวร์เนอร์ก็อาจจะอยากย้ายก็ได้ส่วนชาวเฟลิกซ์นี่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนะเพราะว่า ลิเวอร์พูลนี่ก็มองหากองหน้าที่จะมาทดแทนสลับฟาเฟอร์มิโนแล้วก็สลับโชต้าเพราะว่า เพราะว่าทั้งเฟอร์มิโนทั้งโชต้านี่ก็เฟอร์มิโนฟอร์ม drop นะครับส่วนโชต้าก็เจ็บบ่อย ตอนนี้ก็เจ็บอยู่นะครับสำหรับเดียเอ่อโรเดียโกโชต้านะครับ นอกนั้นนี่ก็มีข่าวตอนสองทุ่มนะบาซ่า want เชลซีดูโอนะครับบาซ่าอยากได้เซซ่าอาร์ปิลิกวยต้านะกับอันเดรสคริสเตนเซนผมบอกได้เลยว่าบาซ่าฝันได้เลยเพราะว่า อัสปิลิกวยต้าเป็นกัปตันทีมเชลซีนะครับเป็นตัวจริงแล้วก็ฟอร์มกำลังดีมากๆส่วนอันเดรสคริสเตนเซนผมว่าเชลซีไม่ปล่อยแล้วช่วงนี้กำลังฟอร์มดีนะครับและยิ่งลูดิเกอร์มันยังไม่ชัวร์ว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่าผมว่า ผมว่าบาซ่าอ่าผมว่าเชลซีไม่ปล่อยให้บาซ่าแน่นอนและอีกอย่างบาซ่าก็ไม่มีเงินที่จะมาแบบ มาจูงใจนักเตะให้ย้ายด้วยนะครับ ส่วนตอนทุ่มห้าสิบสามนี่มีข่าวว่าเป๊ป respond to Sterling นะครับ ก็มีข่าวว่าเป๊ปเนี่ยออกมาบอกสเตอร์ลิงว่า ว่า ยังมีความสำคัญกับทีมนะครับแต่ถ้าย้ายก็ย้ายได้ไม่มีปัญหานะฮะ หมายความว่า เอ่อสเตอร์ลิงนี่ก็อยากอยู่ก็อยู่นะครับหรืออยากย้ายก็ย้ายได้เลยนะครับเป๊ปน่าจะบอกประมาณนั้นนะครับแต่ผมว่าสเตอร์ลิงทุกวันนี้ไม่ได้มีส่วนสำคัญกับแมนซิตี้ขนาดนั้นแล้วอะคือแบบมันมีคนอื่นที่เล่นแทนได้อย่างโฟเดนอย่าง เอ่ เฟอร์รันตอเรสอย่างแบร์นาโดซิลวาอย่างเกเบรียลเชซุสเล่นดีกว่าสเตอร์ลิงเยอะนะครับ ส่วนตอนทุ่มห้าสิบเอ็ดนี่มีข่าวเฟเคียอ่านิวคาสเซิล target เออจริงเหรอถ้านิวคาสเซิลสนใจนาบีเฟคีผมว่าเจ๋งนะเพราะว่า ไอ เพราะว่า ทางด้านเฟคีเนี่ยอยู่กับเบติสผมว่าเสียของอ่ะเฟคีควรจะได้อยู่ทีมใหญ่กว่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดเฟคีมาปั้นเกมให้นิวคาสเซิลนี่ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ส่วนตอน ห้าโมงยี่สิบนี่บอกว่ากรีน coming home นะครับก็ อ่าเป็นดาวรุ่งนะชื่อเอเตียนกรีนนะครับเป็นผู้รักษาประตู ยู ยี่สิบเอ็ด ของสเปอร์นะครับผ่านเลยไม่ได้เป็น big name นะฮะ ส่วน ตอน บ่ายสามนะครับมีข่าวว่าเคียซ่า heading to Spain นะครับก็ เฟเดริโกเคียซ่านะตอนนี้แม่งไม่ใช่แค่เรอัลมาดริดสนใจอ่ะมีทั้งลิเวอร์พูลก็สนใจนะครับเพราะเฟเดริโกเคียซ่าแม่งเก่งมากตอนนี้ฟอร์มกำลังแรงนะครับเป็นตัวรุกทีมชาติอิตาลีนะก็ เขาบอกว่ามาดริดสนใจนะครับก็ต้องมาดูว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะนะครับแต่ผมว่ายูเว่ไม่น่าขายหรอกยูเว่ไม่ได้เป็นทีมที่ร้อนเงินนะฮะแล้วทุกวันนี้เคียซ่าเป็นส่วนประกอบสำคัญนะฮะ นะครับ นอกนั้นนี่ก็มีข่าว Man City potential destination for Lewandowski นะครับก็แสดงว่า Man City มันต้องการกองหน้าจริงๆนะเมื่อวานมีข่าวกับฮาแลนด์นะครับ วันนี้มีข่าวกับเลวานดอฟสกี้ซึ่งก็ผมว่าตอนนี้เป๊ปไม่เกี่ยงนะว่าจะเป็นตัวเก๋าอย่างเลวานหรือจะเป็นดาวรุ่งอย่างฮาแลนด์หรือจะแม้แต่แฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าเป๊ปบอกว่าน่าจะต้องการกองหน้าจริงๆนะเพราะว่าถ้าแมนซิตี้ไม่มีกองหน้าเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าเล่นเกมบุกแต่ว่าไม่มีตัวจบคมๆแล้วก็ แล้วก็ไม่ยิงประตูไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับนั่นก็คือเรื่องของแมนซิตี้ส่วนบ่ายสามห้าสิบสี่นะมีข่าวอาร์เซนอลลิงก์ อาร์เซนอลตอนนี้เป็นข่าวกับไอตัวรุกของคลับบรูซนะโนอาแลงผมพูดตามตรงเลยผมไม่เคยดูฟอร์มนะครับใครเคยดูฟอร์มคลับบรูซใครรู้ว่าโนอาแลงเก่งไม่เก่งเนี่ยพิมพ์มาบอกหน่อยนะฮะเพราะว่า ผมว่า ก็มันก็ยัง no name อยู่นะครับโนอาแลงนะฮะประมาณนี้นะข่าวข่าวย้ายทีมนะครับก็ มีเล่นมาเรื่อยๆถึงแม้ช่วงนี้ตลาดนักเตะแต่ยังปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อความสักนิดนึงนะฮะก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้มีคู่ไหนเตะบ้างแล้วก็ ทีมไหนน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับ อ่าคุณพิเชษบอกว่ามีข่าวอาร์เซนอลจะเอาลากาซาสลับกับเกเรตเบลสวนว่าดีไหมครับไม่เอาฮะ ผมว่า เออแต่ว่าขอแป๊บหนึ่งอาจจะต้องเอา เพราะว่า อ่าลากาเซตมันก็จะหมดสัญญาหลังจบปีนี้อยู่แล้วคือยังไงก็เสียฟรีนะถ้าไม่ต่อส่วนเกเรตเบลอ่ะโอเคหมดสภาพแต่คือ ถ้าเอามาแล้วค่าเหนื่อยไม่ได้แพงมากก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะฮะ ผมคิดว่าก็น่าเอา แต่ก็ไม่อยากได้เกเรตเบลอยู่ดีนะผมว่าน่าจะเอาลากาเซตไปสลับหรือว่าไปขายทีมอื่นเอาเงินเข้ามายังซะดีกว่านะครับ คุณสุเนศบอกวิเคราะห์ฟุตบอลพรุ่งนี้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณวริศบอกแชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณพี่วริศด้วยนะครับแหมก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ตลอดเลยขอบคุณมากนะครับ พี่วริศบอกว่าจิบเบียร์โฮการ์เด้นฟังคุณสนอ่ะโอ้โหเนี่ยแล้วฝนตกพรำๆอากาศดีๆแบบนี้แล้วมาฟังไลฟ์แบบนี้น่าจะสนุกนะขอบคุณมากนะครับโฮการ์เด้นอร่อยไหมฮะพี่วริศนะฮะ แล้วก็บอกว่า อาร์เซนอลแข่งวันจันทร์ตีสองใช่หรือเปล่าครับคุณสนใช่นะครับอาร์เซนอลเล่นกับทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับบอกเลยว่าไม่ง่ายนะพาทริกเวล่าอดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลคุมอยู่ด้วยนะครับ ส่วนคุณเบิร์ตบอกว่าข่าวโนอาแรงจริงเท็จแค่ไหนครับผมว่าน่าจะมีมูลความจริงนะเพราะว่า มันหลายสื่อตีตรงกันนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยอาร์เซนอลก็ชอบซื้อผู้เล่นที่ เป็นกำลังสำคัญของทีมเล็กๆทีมลีกรองๆผู้ผิดไม่ใช่ทีมเล็กนะ เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ซื้อโทมิยาสุอ่ะ โทมิยาสุก็เป็นนักเตะกำลังหลักของโบโลญญานะครับอาร์เซนอลชอบไปซื้อผู้เล่นแบบเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้ big name แต่ว่าเหมือนเป็นกำลังสำคัญของทีมทีมนั้นนะฮะแล้วโนอาแรงมันก็เล่นดีกับคลับบรูซนะโดยเฉพาะคลับบรูซวันที่เจอปารีสอ่ะ ผมได้ดูคร่าวๆผมว่าโนอาแรงมันก็โดดเด่นนะครับก็น่าจะมีมูลนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะซื้อจริงหรือเปล่านะสำหรับอาร์เซนอลนะฮะ นอกนั้นนี่ก็มีคุณสุนิสานะสวัสดีนะครับบอกสวัสดีครับคุณสนสวัสดีคุณสุนิสาด้วยนะครับ ก็คุณสุนิสานี่ก็มาดูทุกวันเลยขอบคุณมากนะฮะ มีคุณเกียงศักดิ์บอกว่าฟุตบอลเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามรอบคัดเลือกเอ่อจะจับฉลากอีกทีวันพฤหัสอ่าก็ติดตามได้นะครับบอลเอเชียนะฮะก็ต้องมาดูว่าไทยจะจับฉลากไปอยู่กลุ่มไหนนะครับ เอเชียนคัพนี่ก็คือบอลแบบ ทวีปเอเชียนะเหมือนกับยุโรปเขามีบอลยูโรอเมริกาใต้มีบอลโคปาเนี่ยเอเชียนคัพนี่ก็ ไม่ใช่อาเซียนนะครับอาเซียนคือแบบว่าแถวๆนี้แหละมาเลอินโด เวียดนามแต่ว่าอาเซียนเอเชียนคัพคือก็คือพูดง่ายๆทวีปเอเชียนะฮะ ก็ต้องมาดูว่าไทยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะแต่ต้องยอมรับตามตรงว่ายากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทีมชาติไทยเราก็ ก็ฟอร์มไม่ดีนะครับ นะฮะ แล้วก็คุณสุนิสาบอกว่าอยากดูเชลซีแล้วอ่ะก็พรุ่งนี้เชลซี พรุ่งนี้เชลซีเตะอ่าห้าทุ่มครึ่งนะครับไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะคุณสุนิสานะอาจจะดึกนิดนึงนะครับอ่ะข้อความก็ยังส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านต่อแน่นอนนะฮะวันนี้คนดูเยอะขอบคุณมากนะครับ อ่าเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้หน่อยนะฮะก็ ฝากเพจ U สิบสอง Sports ใน Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ อ่า เรื่องของ ไลฟ์สดแบบนี้ก็มีทุกวันนะครับก็เข้ามาดูกันได้ที่ ยู สิบสอง นะครับเพจ ยู สิบสอง ใน Facebook แล้วก็ เรื่องของ โปรแกรมฟุตบอลนะครับเพจเราก็ลงทุกวันนะใครอยากเช็คโปรแกรมคืนนี้มีคู่ไหนเตะกี่โมงก็มาดูได้นะครับรวมถึงบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์เนี่ยเพจเราก็มีครบนะครับ อ่าอย่างเนี่ยอย่างปารีสกับอองเช่นี่เพจเราก็ลงเรียบร้อยนะครับก็ลองไปดูได้นะ แล้วก็ เรื่องราวของโปรแกรมนะครับโปรแกรมก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้นี่หลักๆเลยก็ต้องโฟกัสไปที่สองลีกใหญ่นะบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวก่อนหายไปไหนเอ่ย อันนี้นะครับอ่ะ บุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะ แล้วก็ บุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็ลีกเอิงนะครับก็บุนเดสเนี่ยฮอฟเฟนไฮม์เจอโคโลนนะครับกำลังฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเจออองเช่เนี่ยปารีสไม่มีเนมอ่าไม่มีเมสซี่กับไม่มีเนย์มาร์นะครับ ก็ผมมองว่าฮอฟเฟนไฮม์กับโคโลนเนี่ยคู่นี้ใครชอบสาวกยิงเยอะสกอร์สูงเนี่ยน่าเชียร์นะเพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์ในบ้านแม่งเปิดแรกเปิดเกมลุกอยู่แล้วแต่หลังบ้านรั่วนะครับส่วนโคโลนเนี่ยก็กำลังฟอร์มดีผมว่าน่าจะยิงได้สักเม็ดหนึ่งสกอร์รวมอาจจะแบบ สองหนึ่ง สามหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยคู่นี้ผมว่า safe สุดน่าเชียร์สกอร์สูงนะครับแต่ถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะผมขอลองโคโลนแล้วกันผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าโคโลนมันเป็นบอลที่รู้ตัวว่าเวลาเล่นนอกบ้านก็ต้องเน้นเกมรับเผลอๆมีมุมเสมอพอจะได้นะครับ คู่นี้ถ้าตามแฮนดิแคปผมชอบโคโลนนะส่วนถ้าเกิดสกอร์ต่ำสกอร์สูงคู่นี้ใครชอบบอลสกอร์สูงน่าเชียร์คู่นี้นะครับบุนเดสลีกานะครับฮอฟเฟนไฮม์โคโลน ส่วนลีกเอิงเนี่ยปารีสวันนี้ที่ต่อน้อยต่ออองเช่แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมมองว่าเพราะว่าตัวมันไม่ครบ อ่าไม่มีเทียโก้เออไม่ใช่สิ ปารีสเนี่ยไม่มีเมสซี่ไม่มีเนย์มาร์นะครับแต่ยังมีเอ็มบัปเป้มีผมไม่อีคาดี้มีเพราะอีคาดี้ไม่ติดทีมชาติอาร์เจนนะครับก็น่าจะมีอีคาดี้มีเอ็มบัปเป้มีพวก อ่าไวนัลดุมพวกนี้มีแอเรล่าผมว่าปารีสเล่นในบ้านน่าจะชนะได้นะเพราะนัดที่แล้วก่อนเบรกทีมชาติอ่ะแม่งแพ้แลนศูนย์สองเสียหน้านะครับผมว่าปารีสคืนนี้น่าชนะอองเช่ได้สองเม็ดนะ เชียร์ปารีสนะครับเพราะนั้นบอลบุนเดสเนี่ยเชียร์บอลรองนะโคโลนนะครับในความคิดผมนะส่วนบอลลีกเอิงเนี่ยให้ต่อปารีสนะครับ ส่วนเวสต์บอมเนี่ยเจอเบอร์มิงแฮมช่วงหลังเบอร์มิงแฮมแม่งฟอร์มดีนะแล้วเวสต์บอมถึงแม้จะเป็นจ่าฝูงอ่ะแต่ผมเห็นหลายทีแล้วว่าเวลาชนะเนี่ยมันกระท่อนกระแท่นนะครับคู่นี้ผมขอลองเบอร์มิงแฮมนะ ยิ่งเป็นบอลวันศุกร์ด้วยผมว่า เชียร์ ผมว่าเชียร์ไปที่ทีมรองดีกว่าบอลวันศุกร์อ่ะถ้าไม่จำเป็นอย่าเล่นบอลต่อนะในความคิดผมอ่ะนะครับและยิ่งมันจะเข้าโปรแกรมระดับสโมสรด้วย เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีบอลอีกเพียบผมว่า ถ้าเป็นไปได้อยากเชียร์ทีมรองทุกคู่เลยวันศุกร์อ่ะแต่ว่าอย่างปารีสมันดีจริงๆนะผมก็เลยคิดว่าน่าเชียร์ทีมต่อนะครับ ส่วนนอกนั้นนี่ก็บอลเดนมาร์กนะวีบอกกับซีเคบอกนะครับเตะเที่ยงคืนบอลไอร์แลนด์นะฮะ มีทางด้าน ทีมอย่างเดอร์รี่ซิตี้พวกนี้ลงสนามนะฮะ แล้วก็ มี ทีมอย่าง ทางด้านดันด็อกไปเยือนโบฮีเมียนนะครับส่วนบอลตุรกีนี่เตะเที่ยงคืนนะครับ อ่าอิสตันบูลบูยักเซเฮียนะครับเจอเบซิกตัสนะนี่ก็บิ๊กแมตช์นะครับผมว่าน่าเชียร์เบซิกตัสนะครับอิสตันบูลบาดักเซเฮียในช่วงหลัง drop ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ขับบูธเจอคอไทยนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้า นอกนั้นนี่ก็มีบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับฮันโนเวอร์เจอชาวเก้นะครับพาเดบอลเจอยานเลเกนส์บวกนะครับบอลเซกุนดาสเปนนี่เอบาเจออัลเมเรียเออผมขอฝากอัลเมเรียนะบอกเลยว่าทีเด็ดวันนี้เลยอัลเมเรียนะครับเพราะว่า ก็ เป็นทีมที่รับรับดีสวนกลับดีนะเอบาผมว่าฟอร์มงั้นๆน่ะได้เปรียบไอ้ที่มันต่อปอเพราะเล่นแค่ในบ้านแต่ผมว่าอเมเรียเป็นทีมที่สวนกลับดีถ้าเอบาบุกลอยๆผมว่าอเมเรียสวนมีสิทธิ์ถึงชนะนะเพราะฉะนั้นที่เด็ดวันศุกร์เนี่ย ฝากไว้ที่อเมเรียนะครับอันนี้ให้ห้าดาวเลย ส่วนรองลงมาชอบไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับของแพงคือของดีนะ แล้วก็ถ้าอีกสองลีกใหญ่ชอบไปที่โคโลนนะครับแล้วก็เบอร์มิงแฮมนะครับอ่ะวันนี้คือโปรแกรมวันนี้แล้วก็ทีเด็ดนะครับก็เห็นตรงกันก็เชียร์เหมือนกันนะเห็นต่างกันก็อ่ะเอาที่ท่านชื่นชอบแล้วก็ท่านที่เอาที่ท่านมั่นใจนะครับก็จะเชียร์ที่ไหนก็ฝากไว้ที่เว็บ ยู สิบสอง นะครับแอดไลน์มาได้รวมถึงเข้าไปใน Facebook Inbox ถามทีมงานก็ได้นะครับ อ่าคุณตูมตามบอกทักทายครับอ่าสวัสดีนะฮะคุณอั้นบอกว่าสวัสดีครับ คุณโจ๊กบอกว่ามาแล้วครับอ่าสวัสดีนะฮะคุณวลิศบอกว่านิวคาสเซิลถ้าตั้งราฟรังนิกเป็น sport director นี่แจ๋วเลยครับเออราฟรังนิกเก่งนะครับแล้วตอนนี้ว่างงานด้วยนะฮะ คุณชื่อหยองบอกว่าสวัสดีครับอ่ะสวัสดีนะฮะคุณตุ้มตามบอกเมื่อคืนบราซิลเล่นโหดมากเออบราซิลแม่งตัวรุกดีทั้งนั้นเลยนะ มีทั้งลาฟินยามีทั้งอันโทนี่มีเนมามีเชซุส ตัวรุกดีมากนะครับคือพูดง่ายเปลี่ยนชุดสองลงไปแม่งก็ยังเล่นดีกว่า เล่นดีกว่าอุรุกวัยอ่ะนะครับ คุณอั้นดีเซลบอกคืนนี้รองอองเช่พอไหวไหมครับอุ้ยผมชอบปารีสอะสินะครับผมว่าปารีสนะที่แล้วมันแพ้มาในลีกอ่ะมันต้องเน้นนะฮะ คุณชื่อหยองบอกว่าตอเลสเจ็บอดลงยาวเลยแมนซิตี้เศร้าอ่ะฟารันตอเลสนะครับก็ เจ็บจากทีมชาติสเปนนะ คุณโจ๊กบอกว่าคุณส่งคิดว่าเอ็มบัปเป้ต่อสัญญากับปารีสไหมครับผมว่าไม่ต่อแน่นอน ผม แทงร้อยผมเอาแค่บาทเดียวอะเอาสิบบาทนะผมว่าปารีสจะต่อสัญญาเอ็มบัปเป้ยากโอกาสน้อยมากนะครับเพราะว่าเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาอยากไปเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่ว่าทีมจะปล่อยไปเดือนมกราหรือปล่อยจบฤดูกาลแต่เขาไม่ต่อสัญญาแน่นอนนะครับ และเอ็มบัปเป้มันไม่ได้เป็นผู้เล่นที่หิวเงินด้วยนะฮะ คุณตูมตามบอกว่าบัลลงดอร์ส่วนคิดว่ามีใครในใจครับส่วนตัวชอบเนมาเนมาได้ยากครับเพราะว่า บราซิลไม่ได้แชมป์โคปานะฮะเมสซี่ได้ส่วน ปารีสก็ไม่ได้แชมป์ลีกเอิงด้วยเพราะฉะนั้นเนมาผมว่ายากนะครับไอตัวเต็งบัลลงดอร์ตอนนี้มีสามคนมีเลวันดอฟสกี้มี ทางด้าน เมสซี่แล้วก็มีจอร์จินโญ่ผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นเมสซี่นะ ถ้าถ้าเกิดดูตามชื่อชั้นนะเพราะเมสซี่ก็ได้แชมป์โคปาอเมริกา แต่ถ้าเกิดจะ take the weight ว่า ว่าจอร์จินโญ่เป็นทั้งแชมป์ยูโรแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกมันก็เหมาะสมนะ ผมคิดว่าสองคนนี้ใครก็ได้ไม่น่าเกลียด ไม่จอร์จินโญ่ก็เมสซี่นะครับ คุณอุบลบอกว่าแชร์แล้วนะคะขอบคุณมากนะครับ คุณพิเชษบอกว่าแจ็ควิลเชียร์จะ return ลงเล่นอาร์เซนอลไหมครับ ตอนนี้แจ็ควิลเชียร์มาซ้อมกับอาร์เซนอลนะ แต่ก็เป็นแค่สัญญาแบบไม่ใช่สัญญาสิแบบมาซ้อมแบบไม่มี contract ไม่มี contract อะมาซ้อมเฉยๆนะฮะ แต่ว่าทีมก็ไม่น่าจะเซ็นสัญญาเหมือนกับว่าให้มา ใช้ความสัมพันธ์เดิมๆมาซ้อมดีกว่าไปซ้อมแบบต่างแดนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ายากนะที่อาร์เซนอลจะเซ็นสัญญากับวิลเชียร์อีกรอบนะครับ อ่าวันนี้ครบถ้วนนะครับ ทั้งข่าวสารนะนะครับ เรื่องซาร่าเรื่องเรื่องของสเตอร์ลิงก็เล่าหมดแล้วนะครับ ฝาก Facebook Page U12 Sports ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะย้อนหลังก็ยังดีนะครับ แล้วก็ทีเด็ดก็บอกไปแล้วนะ ชอบปารีสนะครับ ชอบโคโลน แล้วก็ลองเบอร์มิงแฮมนะครับ ส่วนบอลเซกุนดาสเปนนี่อเมเรียผมว่าแจ่มนะฮะ ขอบคุณทุกข้อความที่มาคุยกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ